ทุกคนนะคะก็ได้สั่งเครื่องช่วยฟังค่ะเพราะว่าคุณย่าที่บ้านนะคะมีปัญหาเรื่องการได้ยินค่ะดังนั้นนะคะคือแบบว่าจำเป็นมากๆเลยค่ะก็เลย search หา คือแบบราคาตามโรงพยาบาลเนี่ยแพงมากเลยค่ะแต่ตัวเนี้ย ราคาหลักพันเองค่ะทุกคนเดี๋ยวมาแกะดูค่ะว่าเป็นยังไงมาแล้วก็ตื่นเต้นแทนคุณยายนะคะ นี่นะคะในกล่อง ก็จะมีการ์ดให้ด้วยนะคะเขียนชื่อ โอ้รับประกัน6 เดือนเลยค่ะทุกคนไม่ดีอ่ะ นี่นะคะนี่เป็นคู่มือ เหมือน small talk เลยค่ะเหมือนบลูทูธเลย มีกล่องแล้วก็มีอะแดปเตอร์ กับสายชาร์จด้วยค่ะดีจังเลยอ่ะ ข้างในนะคะ มันเหมือนบลูทูธเลยอะค่ะทุกคน ก็จะมี จุกที่หูนะคะแถมมาอีก4 อันแล้วก็ที่ทำความสะอาด แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ที่ใส่นะคะ เจ้าเครื่องช่วยฟังนะคะมีน้ำหนักเบามากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเมย์นะคะจะให้แม่มาลองเพราะแม่ค่อนข้างที่แบบว่าเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มไม่ค่อยได้ยินนะคะแต่คุณย่าเนี่ยอาการหนักค่ะก็เลยต้อง คนคือแบบเฮ้ยแต่แบบว่าขนาดเราหูดีอะเราใส่แล้วมันเหมือนแบบว่า ความได้ยินมันเยอะขึ้นนะคะแล้วแบบเฮ้ยแล้วมันเบาอะแบบพกพาง่ายมากเลยทุกคนดูสิคือแทบไม่เห็นว่าใส่อยู่อะค่ะแล้วก็เบาไม่เจ็บหูด้วยนะคะทุกคนคุณย่าน่าจะชอบแน่เลยค่ะทุกคนซึ่งเจ้าตัวน้องนะคะคือแบบไม่เทอะทะเลยค่ะดูสิ คือดีอะตัวน้องเองนะคะสามารถปรับระดับได้นะคะถึง4ระดับด้วยกันนะคะซึ่งความดังสูงสุดนะคะอยู่ที่122 เดซิเบลเลยนะคะทุกคนหูคุณย่าต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะเรียกคุณย่าอย่างเงี้ยย่าแบบฮุบเหลียวมาแน่เลยปกตินะย่าย่าอย่างเงี้ยนะคือไม่เหลียวค่ะ เมื่อกี้นะคะเมย์ก็ให้แม่รอแล้วค่ะแม่กำลังเข้าขั้นแบบว่ากำลังเริ่ม แม่บอกว่าโอเคมากเลยดีมากเลยค่ะซึ่งตัวน้องนะคะตรงนี้นะคะมีระบบปิดเปิดนะคะแล้วก็มีระดับปรับนะคะว่า1 2 3 4นะคะระดับความดังได้ถึง122 เดซิเบลเลยนะคะซึ่งปกติเวลาเมย์ไปโรงพยาบาลเมย์ก็พยายามหาซื้อนะคะแบบเนี้ยราคาในโรงพยาบาลก็เป็นหลักหมื่นนะคะทุกคนแต่แบบว่า พอแบบได้ไปเจอตัวเนี้ยค่ะมีคนแนะนำมาว่าเฮ้ยราคาไม่แพงหลักพันนะคะราคาอยู่ที่ 1,690 บาทเองค่ะคือเฮ้ยถูกและดีอ่ะ แล้วแบบเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยคุณตาคุณยายเขาใช้อยู่แล้วมันดีแล้วก็แนะนำมาเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะก็เลยโอเคลองก็ได้พอลองมาแล้วมันคุ้มจริงค่ะชื่อรุ่นนะคะตัวน้องนะคะ BTEH2 นะคะตัวนี้คือชื่อรุ่นนะคะ ก็คือมีน้ำหนักเบามากเลยค่ะ ย่าต้องชอบแน่ๆเลย จริงๆอ่ะเขาเป็นศูนย์เครื่องช่วยฟังที่ขายถูกมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้มี confirm เลยตั้งแต่ไป search หาดูอันเนี้ยราคาถูกมากจริงๆแล้วคุณภาพดีด้วยนะ ราคาแค่ 1,690 บาทก็ได้ยินชัดแจ๋วเรียกยาย ยายก็จะเหลียวมาปุ๊บ อย่างนี้เลยนะคะทุกคนแนะนำค่ะใครที่สนใจนะคะซื้อให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องหูนะคะเรื่องของการได้ยินนะคะเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะใครสนใจก็กดสั่งซื้อเลยนะคะราคาดีราคาถูกคุณภาพดีแถมมีรับประกันถึงตั้ง6 เดือนนะคะของดีแบบนี้ใครจะเอาล่ะเขาเอาแน่นอนค่ะ ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ยินชัดไหมคะแม่
ชัดเจน สะดวก
นี่คือรีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะ